อ้าวครับ ต่อ
ห้าสิบ
เมื่อกี้วิดีโอหมด ห้าสิบเมตรแล้วครับ นู่นครับอีกลำหนึ่งอยู่ไกลๆริบๆใส่เจี๊ยบครับ อาณาจักรฟิชชิ่ง สี่สิบเมตรแล้วครับ
สามสิบ
สามสิบแล้วครับ
พอแล้วใต้ใต้ใต้อ่ะ
ลอยแล้วลอยแล้ว
ลอยแล้วครับ
พอแล้ว
สองยี่สิบลอยแล้วลอยแล้ว
สนับสนุนโดยปลาร้าฟิล์มครับ
เก้าแล้ว เจ็ด หก
ไปแล้วครับลอยแล้วครับสายทอดแล้วครับ
สี่ สามสอง
สาม สอง
ยักษ์ใหญ่ต่อยได้ยักษ์ยักษ์
สิบ เก้าแปด
ขึ้นมาแล้วครับ
หก
ระเบิด
โอ้ยมาแล้ว ตัว
หมุนมาหน่อยว่าหมุนมา
หมุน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 
ดูรออยู่ดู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 
สองตัวใช่ไหม โอ้
สามตัว
ย
สองตัว โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอด
มาแล้วครับ
ปลาทู
ปลาทูครับปลาทู
ปลาทู
เบตเตอร์เบตเตอร์สองพี่นันเอาเบตเตอร์ไปยันเร็ว
ไม่ไม่อนุอนุยกยกยกได้ อนุแบบติดเป็นเป็นภาพ
อ่าเตะตัวใหญ่ขึ้นมาก่อนครับ นี่ครับ นี่เลยครับ
เท่า
ว้า
เท่ากับตรงนู้นเลยเล็กกว่านิดนึงเล็กกว่านิดนึง
ยกยกยกยังไงวะ
อีกตัวครับ
ไป
โอ้
แถมลูกกระตองด้วยไอ้ยะ ได้แน่นะ
โอเคครับ
ยา